ไหนเจอไหม เป็นไง เป็นไง มัวแต่เล่นมือถือ เกือบไม่ได้กลับประเทศแล้วพาสปอร์ตอยู่นี่หมด ไป
เงินอีก ดีนะไม่หายกระเป๋าก็ไม่ได้ปิด เหลือไหมล่ะ
โอ้คิดว่าถ้าคนเจอเขาจะทำไงเนี่ย
เครียดเลยค่ะ เกือบแล้ว
เหตุการณ์ลืมกระเป๋าไว้ที่ข้างถนนเพราะอยากได้ภาพนิ่งสวยๆ และคลิปวีดีโอปังๆ เพราะที่นี่คือจุดท่องเที่ยวไฮไลท์อีกหนึ่งที่ในเซินเจิ้นก็เดินไปเดินมาถ่ายคลิปวีดีโออยู่หลายรอบมาก พอถ่ายเสร็จก็เดินไปจุดอื่นเลย เพราะมัวแต่โฟกัสในการถ่ายอย่างเดียว พอรู้ตัวอีกทีก็เดินมาไกลมากแล้ว ก็รีบวิ่งกลับไปจุดแรกที่ถ่ายรูป พอเห็นกระเป๋าแล้วก็รู้สึกโล่งใจมาก เพราะด้านในมีทั้งเงินสดเครดิตการ์ดและพาสปอร์ต ที่สำคัญคือลืมรูดซิปกระเป๋าด้วย ถ้าเกิดบริเวณตรงนี้เป็นที่พลุกพล่าน บอกเลยค่ะว่าไม่เหลือหายแน่นอน
มัวแต่ถ่ายรูป
ชีวิตติดแกรม